สวัสดีครับที่อยู่ตรงหน้านี่คือไฟฉายจักรยานนะครับยี่ห้อ Rockbros นะครับรุ่น R สาม หนึ่งพัน นะครับก็คือมีความสว่างสูงสุดที่ พัน ลูเมนนะครับ สิ่งที่ได้มานะครับกับตัวชุดอุปกรณ์นี้นะครับก็จะมีตัวไฟฉายครับมีสายชาร์จแบบ Type C นะครับ แล้วก็มี ที่จับยึดกับแฮนด์จักรยานนะครับแล้วก็จะมีตัวรอง สองแบบแบบหนากับแบบบางนะครับแล้วก็มีประแจหกเหลี่ยมให้นะฮะ นอกจากนั้นก็จะมีคู่มือนะครับที่ระบุสเปคต่างๆของตัวไฟฉายนะครับ มาดูที่ตัวไฟฉายนะครับเขาก็จะติดมากับ ตัวยึดกับจักรยานนะครับถ้าหากใครไม่ต้องการใช้ก็สามารถที่จะหมุนออกได้นะครับ ขนาดมิติของไฟฉายนะครับ ก็จะมี ความสูงนะครับ ที่ สามเซนติเมตรครับ ความกว้างสามเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความยาว สิบเอ็ดเซนครึ่งนะครับ ตัวลักษณะโคมของเขานะครับก็จะเป็น ไม่ได้ส่องตรงๆไปอย่างนี้นะครับจะมีหลอดอยู่ข้างบนตรงนี้แล้วก็ให้แสงสว่างแล้วก็สะท้อนเป็นโค้งโค้งๆนะครับเพื่อส่องไปข้างหน้านะครับลักษณะของการแผ่แสงนะครับก็คือ เขาจะไม่แผ่เป็นดวงกลมๆเหมือนไฟฉายโคมกลมๆนะครับก็จะแผ่ลง ข้างล่างบริเวณพื้นเป็นส่วนใหญ่ จะไม่ได้ให้รัศมีที่พุ่งไกลมากนะครับแต่ว่า จะให้แผ่ให้แสงที่แผ่กว้างในบริเวณข้างหน้านะครับก็จะมีความปลอดภัยในการขับขี่จักรยานนะครับ ลืมบอกราคานะครับตัวนี้ผมได้มาจาก Lazada นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก บาทโดยใช้ส่วนลดประมาณห้าสิบ บาทนะครับราคา กลางๆน่าจะอยู่ประมาณห้าร้อยนะครับผมคิดว่า ถือว่าเป็นไฟฉายที่ราคาไม่แพงมากนะครับโดยที่ได้ความสว่างขนาดนี้แล้วก็ มีช่องชาร์จแบบ Type C นะครับก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับ คุณสมบัติการให้แสงสว่างของเขานะครับก็คือเวลาเราเปิดครั้งแรกนะครับกดที่สวิตช์ครั้งเดียวจะสว่างที่สามร้อยลูเมนครับแล้วก็ runtime ก็คือสิบเอ็ดชั่วโมงครับ แล้วถ้ากดอีกครั้งหนึ่งจะสว่างห้าร้อยลูเมน จะ runtime ได้ สี่จุดห้า ชั่วโมงครับ แล้วถ้ากดอีกครั้งหนึ่ง ก็คือสว่างที่สุด พัน ลูเมนครับสามารถใช้ได้สามชั่วโมง ถ้าหากเราดับเบิลคลิกที่ปุ่มสวิตช์ตรงนี้นะครับ จะเข้าสู่โหมดกระพริบแบบเร็วนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ สี่ ชั่วโมงครับ แล้วก็ถ้าเลือกโหมด คลิกอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นกระพริบแบบช้า ก็จะสว่างได้ ห้า ชั่วโมงครับ ในแบตเตอรี่ของ ตัวไฟฉาย Rockbros R3-1000 ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ชนิด สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ซึ่งมีความจุ ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ข้างหลัง จะชาร์จได้อย่างเดียวไม่สามารถเป็น power bank ได้นะครับ ก็จะมีช่องชาร์จแบบ Type C นะครับ สามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ไม่ควรเอาไปจุ่มน้ำนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังตรงนี้นะครับ ที่เขาเตือนว่า hot นะครับ ก็คือถ้าเราเปิด ที่โหมด หนึ่งพัน ลูเมนนะครับ นานๆ มันก็จะเกิดความร้อนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปกติของไฟฉายลักษณะนี้ ซึ่งมันไม่มีครีบระบายความร้อนต่างๆนะครับ มันก็จะมีความร้อนมากบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองใช้ดูที่ ห้าร้อย ลูเมนนะครับ ซึ่งก็สว่างเพียงพอ แล้วก็ใช้ได้ประมาณ สิบ นาทีก็จะเริ่ม ตัวมันจะเริ่มอุ่นๆนะครับ แต่ก็ยังสามารถที่จะจับได้อยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบแสงของไฟฉายดูนะครับ ตอนนี้ พื้นที่ข้างหน้าบ้านเนี่ยมัน ยาวประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ผมจะ เปิดไฟฉายดูนะครับ ที่ ดูระยะของแสง อันนี้คือเบาสุดนะครับ สามร้อย ลูเมนนะครับ สามร้อย ลูเมน คลิกครั้งหนึ่งเพื่อเป็น ห้าร้อย ลูเมนครับ อันนี้ ห้าร้อย ลูเมนนะครับ แต่ว่าในภาพวิดีโอเนี่ยบอกเลยว่ามันมันจะดูสว่างกว่าของจริงหน่อยนึงนะครับ แล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งพันลูเมน เนี่ยนะครับ ลักษณะของแสงก็คือจะ เป็นแบบแผ่วงกว้างนะครับ แล้วก็เป็นขอบฟุ้งๆ ไม่เป็นขอบคมๆนะครับ ก็ทำให้มองที่พื้นได้อย่างสบายตานะครับ อันนี้ กลับมาที่ สามร้อย ลูเมนนะครับ อันนี้ ห้าร้อย ครับ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งพัน ครับ ถ้าจากในกล้องเนี่ยสว่างไปได้ไกลเลยนะครับ แต่ว่า ต้องบอกตรงนี้ว่า ของจริงที่มองเห็นด้วยตาเนี่ยไม่สว่างเท่าในกล้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูลักษณะของแสงนะครับว่า มันก็จะเป็นขอบแบบฟุ้งๆนะครับ ที่เป็นแบบไม่ได้โฟกัสเป็นวงนะฮะ สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ปิดครับ กดแช่ สอง วินาที โอเคครับผม ขอบคุณครับ